สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมารีวิวขายม้วนวิดีโอเทปนะครับเป็นม้วน VHS นะครับเป็นหนังที่คัดมานะครับ คัดมาอย่างดีเป็นหนังที่มีคุณภาพหนังระดับ 5 ดาวทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้จะมารีวิวขายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องวิ่งสู้ฟัด3นะครับวิ่งสู้ฟัด3นะครับเฉินหลงแล้วก็หยางจื้อฉินจางมันอี้นะครับวิ่งสู้ฟัด3นะครับเรื่องที่2นี้ เป็นชื่อเรื่องอะไรครับนี่เป็น หงจินเป่านะครับเหมาะเจี๊ยหงจินเป่านำแสดงนะครับเรื่อง ภาษาเขาบอกว่า King Tiger and Fatty Dragon นะครับผมไม่รู้ว่าชื่อไทยเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นหนังหงจินเป่านะครับ เรื่องที่3วิ่งสู้ฟัดภาคพิเศษนะครับ เรื่องที่4นะครับคัมภีร์แดนพยัคฆ์ เรื่องที่5หวงเฟยหงสี่บรมคนพิทักษ์ชาตินะครับเรื่องที่5โรโบคอปภาค3นะครับโรโบคอป3นะครับเรื่องที่6 Ant นะครับ The Ant เรื่องที่7นะครับ Toy Story นะครับเรื่องที่8เรื่องกองทัพ4ขาท้าชนคน Animal Farm นะครับเรื่องที่5อันนี้102นะครับเคยเห็นแต่หนัง101 Dalmatian นะครับตัวนี้102นะครับก็คือ102จุดจุ้นวุ่นเกินร้อยนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นภาค2ของ101นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับต่อไป ชาลีแซบลินนะครับชาลีแซบลินนะครับต่อไปอุลตร้าแมนยอดมนุษย์นะครับ แล้วก็ The Lion King 2นะครับแล้วก็หนังของสมัยของโจชิงฉือเป็นหนุ่มๆนะครับเรื่องนี้จุ้ยขี้จุนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้านะครับคุณผู้ชมครับหนังเหล่านี้เป็นหนังที่มีคุณภาพเป็นหนังดังสมัยก่อนมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับขายม้วนละ100 บาทนะครับคุณผู้ชมครับท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ม้วนละ100 บาทนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ